สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี กับสามัคคี วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ แปด เมษายน ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ ศูนย์กับสาม สองกับห้า ศูนย์กับศูนย์ ศูนย์ก่อนเด้อ ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด นะ สองก็สอง ศูนย์ สอง สาม สอง ห้า สอง หก สอง แปด สอง เก้า นะคะ สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม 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 ห้า สาม หก สาม เก้า ศูนย์ สาม สาม สอง ห้า สาม สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ สาม แล้วก็สอง สาม ศูนย์ เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อ อีศูนย์ สาม สอง สอง สาม ศูนย์ นี่ซื้อได้ทั้งสองแนวทางเนอะ ต่อไปสามัคคีวี สามกับหก เก้ากับสอง สาม ศูนย์ สาม สอง สาม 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 หก สาม เก้า เก้า ศูนย์ เก้า สอง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า หก สาม หก สอง เก้า สอง หก หก เก้า สาม สอง เก้า สาม สาม หก ศูนย์ เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ เราเฉพาะกิจเรา วี ไอ พี สามัคคี วี นะ แนวทางเดียวกันเด้อวันนี้ สองกับสามมันมาเหมือนกันทั้งสามแนวทางนะ สอง สาม หก สอง สาม ห้า สอง สาม เก้า เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ